ฮอร์โมนนมสดเป็นการนำนมสดมาหมักด้วยจุลินทรีย์ แล้วเอาไปใช้กับพืช ซึ่งพืชจะนำธาตุอาหารไปเร่งการเจริญเติบโต ถ้าใช้กับพืชทานใบก็จะเป็นการปรับรสชาติให้หวานกรอบอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ วิธีทำขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เทนมเปรี้ยวลงไปหนึ่งขวดก่อน เติมน้ำตาลทรายแดง สองช้อนแกงนะคะ ตามด้วยนมสด สองกล่องค่ะเมื่อเททั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วเราก็ปิดฝาขวด จากนั้นเขย่าให้น้ำตาลทรายแดงละลาย ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยค่ะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ ก็เก็บหรือตั้งไว้ในที่ร่มค่ะ หมักไว้ประมาณ สาม วันก็สามารถนำไปใช้กับพืชผักได้เลยค่ะ วิธีการเก็บไว้ของเรานะคะ ไม่จำเป็นต้องมาเปิดฝา หมั่นมาเขย่าก็ได้ค่ะ เราจะใช้ในอัตราส่วน หนึ่ง ช้อนแกงต่อน้ำ สิบ ลิตรค่ะ ทั้งการราดรดและก็การฉีดพ่นเลยนะคะ เลือกช่วงเวลาที่มีอากาศเย็นได้ทั้งตอนเช้าและก็ตอนเย็นได้เลยค่ะ สามารถใช้ได้ทุกสัปดาห์ ใช้กับพืชกินใบทุกชนิดค่ะ เนื่องจากฮอร์โมนนมสดเป็นฮอร์โมนที่อุดมด้วยธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืช ทำให้พืชดูดซึมธาตุเหล่านี้ไปเร่งการเจริญเติบโตสำหรับพืชกินใบ ก็จะช่วยปรับรสชาติ ช่วยให้พืชมีความหวานความกรอบมากยิ่งขึ้นค่ะ หากใครสนใจวิธีการนี้ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ ซึ่งวิธีการนี้ทดลองใช้แล้วได้ผลดีค่ะ สวัสดีค่ะ สุภาพรผิวขาวค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำฮอร์โมนนมสดค่ะ ฮอร์โมนนมสดเป็นการนำนมสดมาหมักด้วยจุลินทรีย์ แล้วเอาไปใช้กับพืช ซึ่งพืชจะนำธาตุอาหารไปเร่งการเจริญเติบโต ถ้าใช้กับพืชทานใบก็จะเป็นการปรับรสชาติให้หวานกรอบอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนมสด สอง กล่องหรือ สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ นมเปรี้ยว หนึ่ง ขวด แล้วก็น้ำตาลทรายแดง สอง ช้อนแกงค่ะ รวมถึงภาชนะในการใช้หมักค่ะ วิธีทำขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เทนมเปรี้ยวลงไป หนึ่ง ขวดก่อน จากนั้นเติมน้ำตาลทรายแดงเข้าไป สอง ช้อนแกงนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมสด สอง กล่องค่ะ เมื่อเทอุปกรณ์ทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วเราก็ปิดฝาขวด จากนั้นก็เขย่าให้น้ำตาลทรายแดงละลาย ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยค่ะหลังจากเสร็จแล้วนะคะ เราก็เก็บหรือตั้งไว้ในที่ร่มค่ะ หมักไว้ประมาณ สาม วัน จากนั้นเราก็สามารถนำฮอร์โมนนมสดของเราไปใช้กับพืชผักได้เลยค่ะ ซึ่งวิธีการเก็บไว้ของเรานะคะ ไม่จำเป็นต้องมาเปิดฝา หรือบางทีเราอาจจะ หมั่นมาเขย่าก็ได้ค่ะ วิธีการนำไปใช้นะคะ เราจะใช้ในอัตราส่วน หนึ่ง ช้อนแกงต่อน้ำ สิบ ลิตรค่ะ ทั้งการราดรดและก็การฉีดพ่นเลยนะคะ เลือกช่วงเวลาที่มีอากาศเย็นได้ทั้งตอนเช้าและก็ตอนเย็นได้เลยค่ะ สามารถใช้ได้ทุกสัปดาห์ค่ะ ใช้กับพืชผักสวนครัว รวมถึงพืชกินใบทุกชนิดค่ะ เนื่องจากฮอร์โมนนมสดเป็นฮอร์โมนที่อุดมด้วยธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืช ทำให้พืชดูดซึมธาตุเหล่านี้ไปเร่งการเจริญเติบโตสำหรับพืชกินใบ ก็จะช่วยปรับรสชาติ ช่วยให้พืชมีความหวานความกรอบมากยิ่งขึ้นค่ะ ฮอร์โมนนมสดก็เป็นฮอร์โมนที่อุดมด้วยธาตุอาหาร สามารถหาวัสดุในการมาหมักได้ง่ายๆตามท้องตลาดทั่วไป เป็นการลดต้นทุนในการซื้อฮอร์โมนอื่นๆ ซึ่งใครก็สามารถทำได้ และก็หากใครสนใจวิธีการนี้ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ ซึ่งวิธีการนี้ทดลองใช้แล้วได้ผลดีค่ะ